สวัสดีพี่น้องสบายดีมื้อนี้กันวันหยุด <coughs> สบายดีวันหยุด มื้อนี้กับวันนาลีสิไปเลาะตลาดพี่น้อง ไปซื้อผักซื้อหญ้าก่อนเด้อพี่น้องมาลวกมาป่นกิน <coughs> วันหยุดวันเสาร์ ไปนำวันนาลีเด้อพี่น้อง มีเงินอยู่สามร้อยบาทสิได้ยัง เฮ็ดงานโอทิศหนึ่งเหลือซื้อน้ำซื้อในก็เหลืออยู่สามร้อยกว่าบาทแล้วก็ไปซื้อ อาหารมาไว้ ในสิทธิ์ต่อไปนะพี่น้องเนาะเฮาลงมาแต่เฮ็ดงานแล้วเฮาก็ พอได้ กินเป็นพลังแห้งนะพี่น้องสู่ต่อไป ไปนำวันนาลีเด้อพี่น้องเด้อไปตลาดไปเที่ยวไปชม ตลาดเงิน <coughs> ตอนนี้กำลังถ่าเพื่อน เนาะ ไปตลาดนำกัน ที่ได้อันใดแน่ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันนะพี่น้อง ไปเดินไปเดินตลาดพี่น้อง ยังหาเพื่อนอยู่ยังบ่ทันได้ลงมา ไปนำวันนาลีมื้อนี้ว่าเงินสามร้อยบาทน่ะสิได้หยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ สิได้หยังแน่มาไว้กินในทิศหน้าในในทิศต่อไปอีก นี่ก็ถือว่า เงินก็สิได้มาจากเฮาไปล้างจานเนาะหลังจากเฮาแล้วงานเสร็จงานแล้วแต่ละมื้อก็ไปเฮ็ดงานโอ วันหนึ่ง ร้อยยี่สิบบาทเลยก็ เฮาก็ซื้อน้ำซื้อในแต่ละมื้อเนาะพี่น้องก็ถือว่า ก็พอได้แบ่งเบาพอได้แก้ในชีวิต ในแต่ละวัน พี่น้องเอ้ยสู้สู้ต่อไปก็ยังดีนะพี่น้องเฮาได้มีเงิน เก็บเงินจับในแต่ละมื้ออีก ก็ถือว่าเป็นการดี ที่เก่าเวลาเดิมพี่น้อง ที่เก่าเวลาเดิมไปเด้อไปนอนนาลีเด้อ วันหยุดวันหยุด โอ้ยงามดอกไม้เด็กงามธรรมศาสตร์ต้นไม้พี่น้อง สวยงาม เออ เออวันหยุดเพิ่นก็บ่ได้เปิดเนาะน้ำนี่เนาะ
ค่ะ
ทำความสะอาด
ทุกวันเลยไม่มีพักไม่มีผ่อนเลย
<laughs>
พ่ออยู่ทุกครั้งเลย
สวยงามหลายพี่น้อง ธรรมศาสตร์บรรยากาศ รอบเก้าโมงเช้า สวยงามเด้ภาพสวยงามงามโอ้ยนี่ก็ยังมีอีกได้อพี่น้อง <laughs> ของคุณตา จักรยานนั่น สำหรับคุณตาขี่เลาะงาน สวยงามเลยพี่น้อง สวยงาม เออเคยเอา มาหอดสะพานแล้ว สะพานคนเดิน